เที่ยวบลูลากูน บลูลากูนถือว่าเป็นไฮไลท์ของการเที่ยวเมืองวังเวียงก็ว่าได้ บลูลากูนนี้จะมีอยู่สามแห่งที่วังเวียงคืออยู่ในเมืองหรือใกล้ๆเมืองที่หนึ่งส่วนที่สองห่างออกไปสักเจ็ดกิโลเมตร และอันที่สามบอกว่าอยู่ไปอีกสิบเจ็ดกิโลเมตรซึ่งจะเป็นบลูลากูนที่เป็นในที่ราบเหมือนสระน้ำว่าฉะนั้นที่อยู่ข้างนอก ส่วนบลูลากูนที่อยู่ใกล้ที่สุดนี้ก็เป็นบลูลากูนขนาดเล็กๆเป็นบ่อตาน้ำสีเขียวมรกตสดใสและสวยงามเป็นที่กระโดดน้ำของนักท่องเที่ยว adventure กัน ไม่ว่าเด็กผู้ใหญ่บลูลากูนก็เป็นบ่อน้ำสีเขียวมรกตนั่นเองใสสดสวย อยู่ท่ามกลางธรรมชาติและขุนเขา ที่นี่นักท่องเที่ยวมักจะไปกระโดดจากกิ่งไม้ข้างบนสูงๆนู่นไม่ว่าเด็กชาวต่างชาติจีนฝรั่งชอบเหลือเกินกระโดดลงมาในนี้ก็บอกน้ำตรงนี้ลึกเป็นสิบสิบเมตรก็เป็นช่องน้ำลงไป และก็มีปลาสวยงามอยู่ที่นี่อีกด้วย เป็นธรรมดาที่ท่องเที่ยวทุกแห่งมีร้านอาหารที่ดื่มกิน สะดวกสบายและใกล้ๆกันนี้ก็เป็นถ้ำ ปูคำบางทีก็บอกภูคำ นะครับอยู่ห่างจากบูลากูนก็ประมาณสัก สองร้อยเมตร ที่นี่เราเห็นสิ่งที่แปลกตาอีกอันหนึ่งก็คือกลุ่มผีเสื้อบินเต็มไปหมดอยู่ในบริเวณนี้คล้ายๆกับว่ามีสาร ดินเป็นโป่งให้ผีเสื้อได้มากิน เต็มไปหมดนะเหมือนคล้ายๆกับที่เราไปถ้ำนางฟ้าก็จะคล้ายๆกัน ที่เห็นอยู่นี้ก็คือป้ายที่จัดไว้สำหรับถ่ายรูปปากทางเข้าถ้ำปูคำ เราก็ไม่ได้สอบถามว่าทำไมจึงเรียกถ้ำปูคำหรือสำคัญอย่างไร อันนี้อยู่ห่างจากบลูลากูนแค่ร้อยกว่าเมตรเท่านั้น แต่ที่แน่ๆบริเวณนี้เราเห็นว่าเขาปั้นเป็นรูปปูทาด้วยสีทองหรือสีคำ ตัวขนาดใหญ่ และที่เห็นอยู่นี้ก็คือหลวงพ่อปูคำว่าฉะนั้น บลูลากูนอีกสองแห่งนั้นอยู่นอกเมืองออกไปประมาณเจ็ดกิโลเมตรและสิบเจ็ดกิโลเมตรเขาบอกว่าเป็นลักษณะของบ่อน้ำสระน้ำอยู่ ที่ราบนะเหมาะสมในการท่องเที่ยวและเล่นน้ำเป็นอย่างยิ่ง แต่เส้นทางไปบอกว่าค่อนข้างจะลำบากจึงทำให้บลูลากูนตรงนั้นยังมีความเป็นธรรมชาติ ที่นี่นอกจากเราจะได้ชมความงามของน้ำมรกตแล้วก็ยังมี ปลาเยอะแยะให้อาหารปลาไปด้วย ปูตัวขนาดโตนี้ก็คงสร้างตามตำนานปูคำเพราะข้างๆบลูลากูนนั้นก็จะมีถ้ำปูคำอยู่ที่นี่ เราไม่รู้ตำนานความเป็นมาไม่ได้สอบหารายละเอียด ภาษาลาว คำก็แปลว่าทอง เหรียญทองก็คือเหรียญคำ ปูคำก็คงจะหมายถึงปูทอง บริเวณทางเข้าก็ เป็นจุดที่ทำมาค้าขายของชาวบ้านเราก็เห็นสิ่งที่แปลกตาอีกอันหนึ่งเหมือนกับเราเคยเห็นที่หลายแห่งมาแล้วนั่นก็คือด้วงไม้ไผ่หรือประเภทด้วง ที่มีชีวิตดิ้นตุ๊บๆอยู่ในกระมัง
ไอ้ที่ทางปากใต้
เอามาขายอีกเช่นเดียวกันเป็นอาหารอย่างดีว่าเช่นนั้น
ตามบดบดบด มันก็เหลืองมันก็ไข่
ด้วงมะพร้าว
ด้วงมะพร้าวด้วงอันนั้นนะด้วงหน่อไม้
หลังจากที่พวกเราได้ชมบลูลากูนแล้วก็เดินทางกลับสู่วังเวียง ก็ผ่านบริเวณเขาหินปูนอันสวยงามก็ต้องแวะข้างทางจอดถ่ายรูปซะหน่อยเพราะที่นี่เขาอุดมสมบูรณ์ด้วยเขาหินปูนสลับซับซ้อนต่อกันเป็นทิวแถวยาวเหยียด เช้าๆเนี่ยมีหมอกคลุมยิ่งสวยงามยิ่งขึ้น ก็เรียกได้ว่าธรรมชาติเป็นใจทุกสิ่งทุกอย่างดูมันสวยงามไปหมด ความร่มรื่น ความอุดมสมบูรณ์ของต้นไม้ป่าไม้ธรรมชาติ จึงทำให้ดูสบายใจ สะพานเหล็กหรือขัวเหล็กแคบๆก็เราได้พบอยู่เป็นประจำในลาว อีกสิ่งหนึ่งก็ที่เห็นเป็นประจำถ้าเราแหงนหน้าขึ้นท้องฟ้าก็มักจะพบบอลลูนนั่นก็เป็นสิ่งที่นักท่องเที่ยวชาวฝรั่งต่างชาติหรือคนไทยเราก็บางคนชอบ ขึ้นบอลลูนชมวิว เหมือนกับ ภาพถ่ายทางอากาศลงมาทำนองนั้น ส่วนมากแล้วบรรยากาศที่เห็นบอลลูนนี้มักจะเป็นบรรยากาศตอนเช้าๆ คืนนี้ก็สนุกสนานฉลองกันหน่อย <laughs> มาเที่ยวเมืองลาวแล้วเมืองเฟืองก็มาแล้วจนถึงวังเวียงก็ สนุกสนานกันเอาคาราโอเกะของเรานี่แหละ <laughs> จากรถตู้ขึ้นไปเสียบเล่นกันร้องกันพอได้แก้ปัญหาให้คลายเครียด ทั้งร้านก็ดูเหมือนจะมีแต่พวกเราเท่านั้น ฉะนั้นจะร้องจะเล่นอะไรก็ได้เต็มที่เขาบอกว่าไม่ต้องห่วงสบายสบายหรือจะอยู่ถึง สี่ห้าทุ่มก็ได้ แต่ปกติเราก็นิดเดียวสองสามทุ่มเราก็หมดแรงแล้ว
เวลาถึงนาฬิกาของ ไม่กด เพลงดัง
วังเวียงทุกวันนี้ไม่เหมือนเดิมซะแล้ว ยามค่ำคืนแทนที่จะเงียบสงบ ก็สวยงามไปด้วย
มัน มัน
สีสันสีแสง
พักผ่อนเท่าไหร่มัน
ไฟฟ้าสว่างไสวเรียงรายกันตลอด
มันก็ไม่นั่น มันไม่คุ้มเลยพักผ่อน
แม่น้ำซอง อย่างไรก็ตามคืนนี้เราคงจะหลับฝันดีเช่นเดิม สบายดี